นี้พามาร้านอาหารตามสั่ง ซอยเพชรเกษม 77 อร่อยมาก ในร้านก็มีแปะป้ายกันไว้แบบนี้เลยนะครับ ใครพากิ๊กมาระวังให้ดีเถอะ เมนูที่สั่งมากะเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้าไข่ดาว แหมดูน่ากิน ข้าวซอยไก่สุดอร่อย หน้าตาว้าวมาก และยังมีต้มยำรวมมิตรน้ำข้นเอาไว้ซดน้ำ เพิ่มความคล่องคอด้วยนะครับ อร่อยแค่ไหนเพื่อนๆต้องลอง มาชมกันครับว่าเราจะทานกันหมดไหม